ก็สวัสดีครับ อยู่ที่ Big เอส คิว ไฟว์ Channel นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของการอัปเดต patch นะครับ ในส่วนของการอัปเดต patch นะครับ ปรับปรุงในส่วนของโซนฟรีสไตล์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็ patch ที่อัปเดตเข้ามาวันที่ สามสิบ ที่ผ่านมานะครับ นี่ ในส่วนของโซนฟรีสไตล์นะครับ นอกจากอาวุธนะครับ ก็สามารถเข้าไปอยู่ในส่วนของการฝึก ice wall ได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ บทเรียน ice wall นะครับ แล้วก็สามารถจับทีมได้ด้วยนะครับ สามารถเชิญเพื่อนทางซ้ายมือให้มาเล่นกับเราได้ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้พี่ไม่มีเพื่อนนะครับ เพื่อนหลับกันหมดแล้วนะ ก็นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบทเรียน ice wall กันนะครับ ก็นี่นะครับ สี่สิบ วินะครับ เราต้องห้ามตายนะครับ เออ ห้าม ห้ามโดน damage จนหมดหลอดนะ ก็วิธีการตั้ง ice wall แบบง่ายๆนะครับ น้องๆ พี่แนะนำให้น้องๆช่วยนั่งนะครับ นั่งแล้วก็ตั้ง ice wall นะครับ ถ้าเกิดยืน ice wall มันอาจจะไปไกลนะครับ แต่ถ้าเกิดตั้งนะครับ มันจะเพิ่มความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ ก็ง่ายๆนะครับ สำหรับคนไหนที่มีประสบการณ์เล่นมานานก็น่าจะผ่านโหมดนี้ไปง่ายๆนะครับ แต่สำหรับน้องมือใหม่นะครับ ควรเข้าโหมดนี้แล้วก็ลองไปฝึกดูนะครับ ตั้ง ice wall ง่ายๆนะครับ ก็สังเกต map ซ้ายบนนะครับ เออ ซ้ายบนก็ดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับการฝึก ก็นอกจากนั้นนะครับ นอกจาก ice wall นะครับ มีในส่วนของอันอื่นด้วยนะ พี่เห็นว่ามีระเบิดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการฝึกระเบิดกันนะครับ ก็การฝึกระเบิดอยู่ทางขวามือนะครับนี่ อืม ก็ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็สามารถเชิญเพื่อนมาด้วยนะครับ จับ จับทีมนะครับ เชิญเพื่อน เชิญเพื่อนมาเล่นได้ด้วยนะ ก็ สี่สิบสี่ วิเหมือนกันนะครับ ทำลาย ice wall นะครับ โดยระเบิดจะมีอยู่ สิบ อ่า สิบห้า ลูกนะ อืม ก็สามารถหน่วงระเบิดได้ด้วยนะครับน้องๆก็มีเป้าหมายให้ทำลายนะครับ อันนี้พี่ก็มาเซิร์ฟๆดูนะครับนี่ อาจจะหน่วงระเบิดนะครับ เพื่อให้มันไม่กระ กระเด้งกลับมานะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ นี่คะแนนก็ได้ ห้าสิบ คะแนนนะครับ <laughs> โอเคนะครับ นอกจากการปรับปรุงในส่วนของ สอง ส่วนนี้นะครับ มีในส่วนของ อ่า การจุดซ้อมยิงนะครับ จุดซ้อมยิงก็สามารถปรับปรุงได้นะครับ ปรับเปลี่ยนตั้งค่าได้นะครับ นี่นะครับ ตั้งค่าก็เป็นอมตะนะครับ ความเสียหายความเร็วจำนวนระยะนะครับ แล้วก็สามารถ อัพเกาะได้ด้วยนะครับนี่ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปทางขวามือนะครับ อืม แล้วก็เริ่มซ้อมยิงจับเวลานะครับ ก็ปรับเป็นระดับสูงสุดนะครับ อันนี้คือเราต้องยิงนะครับ สิบเก้า คนนะครับ ให้ได้ ให้ ให้มันตายนะครับ นี่นะครับ มันจะมีเวลา นี่ อันนี้ไม่ตายนะ ถ้าเกิดอะไรที่มันตายมันจะนับคะแนน หนึ่ง คะแนนนะ อืม นี่ฮะ มันหายไปไวมากนะครับ ก็ต้องเล็งให้ถูกหัวนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ คนไหนที่เป็นแบบผู้เล่นใหม่ก็ลองมาฝึกอันนี้ดูนะครับ ทางตั้งไอวอลนะครับ แล้วก็ในส่วนของจุดซ้อมยิงนะ ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับโซนฟรีสไตล์ในการปรับปรุงนะครับ ก็คนไหนที่อยากมาเล่นก็ลองลองเข้ามานะครับ แล้วก็ลองฝึกดูได้นะครับ พี่ก็มารีวิวให้ประมาณนี้นะครับ สำหรับแพทที่อัปเดตเข้ามาในวันที่ สามสิบ ที่ผ่านมานะครับ ก็ลงช้าหน่อยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาลงนะครับ แล้วก็เหลืออีกสี่คนสุดท้ายนะครับ พี่ได้มาแค่สองคะแนนเองนะ นี่หายไปไวมากนะครับ เพราะว่าปรับเป็นระดับสูง นี่ได้สามคะแนน เหลือคนสุดท้ายนะครับ โอ้ไม่ทันนะครับ ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับ นี่ ก็ได้มาแค่สามคะแนนเองนะครับ